ลองนี่หน่อยไหมครับ เวเฟอร์สารหนูชนิดปลอดภัย เพื่อผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง แถมส่วนใหญ่มันจะไม่ได้ชิ่งเป็นมุมฉากอย่างที่เรานึกภาพกันด้วย เทรนด์ความงามของผู้หญิงในแต่ละยุคก็ต่างกันไปนะครับ ยุคนี้อาจจะเป็นหน้าฉ่ำแบบเกาหลี ที่คนในยุคผมเห็นแล้วอยากเอากระดาษซับมันแปะหน้าเหลือเกิน แต่ปลายศตวรรษที่ 19 ยุควิกตอเรียนของอังกฤษ ผิวของคุณจะต้องขาวราวกระดาษ A4 เท่านั้น สิ่งที่ตามมาก็คือแฟชั่นกระโปรงสุ่มไก่ ถุงมือ หมวกกระด้ง และยังต้องถือร่มอีกคันหนึ่งด้วย รวมถึงเคล็ดลับความงามที่ขาดไม่ได้ อย่างเครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของสารหนู สารเคมีอันตรายที่ทำให้เกิดมะเร็งผิวหนัง ทำลายระบบประสาทของอวัยวะภายในหัวจรดเท้า บุตรที่คลอดออกมาอาจมีอาการผิดปกติทางสมอง นี่ไม่ใช่การปนเปื้อนนะครับ แต่มันเป็นส่วนผสมสำคัญที่จงใจใส่ลงไป เพื่อเปลี่ยนผิวหนังให้เป็นสีขาวซีดแบบแวมไพร์ตามสมัยนิยม โดยหารู้ไม่ว่าความซีดที่ได้มานั้นเกิดจากความผิดปกติของเม็ดเลือดแดงนั่นเอง ลองนี่หน่อยไหมครับ เวเฟอร์สารหนูชนิดปลอดภัย เพื่อผิวพรรณที่เปล่งปลั่งจากดร.แคมเบล กูจะระแวงก็ไอตรงที่ชื่อมันมีคำว่าปลอดภัยนี่แหละ มันคือเวเฟอร์แท่งจิ๋วสอดไส้สารหนูให้สาวๆไว้ขบเคี้ยวเป็นอาหารเสริม สาววิกตอเรียนไม่ได้โง่หรอกนะครับ พวกเธอรู้แหละว่าสารหนูมีอันตราย แต่หลอกตัวเองให้หลงเชื่อคำโฆษณาที่ว่าการใช้สารหนูเพียงเล็กน้อยนั้นไม่มีพิษมีภัย อย่างที่รู้กันครับว่าเพื่อความงามแล้วผู้หญิงยอมได้ทุกอย่าง ก็คงเหมือนกับศัลยกรรมในยุคเราแหละมั้งครับ ที่ยอมทำกันแม้จะมีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงเสียโฉมก็ตาม มีคำคมโบราณที่ดูถูกผีเสื้อไว้ว่า แม้ผีเสื้อจะงดงามเพียงใด มันก็มองไม่เห็นปีกของตนเอง นั่นเพราะคนโบราณคิดว่าผีเสื้อมีดวงตาเหมือนสัตว์ทั่วไปครับ ไม่รู้ว่าตาของมันเนี่ยเป็นระบบคอมพาวด์ที่ประกอบไปด้วยเลนส์หกเหลี่ยมยิบย่อย 12,000 ชิ้น ประกบกันแบบโมเสกยื่นเป็นโดมออกมาทำให้นอกจากมันจะเห็นปีกตัวเองที่อยู่กลางหลังแล้วเนี่ย มันยังเห็นสีมากกว่าที่มนุษย์เราเห็นอีกด้วย ในปี 1970 เครื่องบินเจ็ตของกัปตันฟอร์ดแห่งกองทัพอากาศสหรัฐเกิดขัดข้องกลางอากาศขณะฝึกซ้อมหมุนควงเป็นลูกข่างควบคุมไม่ได้ หลังพยายามแก้ไขสถานการณ์ กัปตันฟอสก็เหลือเพียงทางเลือกเดียวคือการดีดตัวออกจากเครื่องครับ หลังกัปตันดีดตัวเสร็จลอยโทงเทงอยู่กลางอากาศ เครื่องเจ็ตเจ้าปัญหากลับหยุดหมุน ชะลอความเร็ว รักษาระดับขนานกับพื้นบินเป็นเส้นตรงต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งที่ไม่มีคนขับ ก่อนจะถลายลงจอดแบบเนียนๆบนทุ่งหิมะ ได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อย ชนิดที่เจ้าหน้าที่ที่มากู้เครื่องถึงกับพูดเล่นว่าให้เขาขับมันกลับฐานเองยังได้ ตั้งแต่วันนั้นเครื่องเจ็ตรุ่นนี้ก็ได้รับฉายาว่า Cornfield Bomber เครื่องบินทิ้งระเบิดไร่ข้าวโพด ที่น่าแปลกใจคือมันไม่ใช่เครื่องบินทิ้งระเบิดนี่สิ แถมยังไม่ได้ลงจอดในไร่ข้าวโพดอีกต่างหาก ปัจจุบันเครื่องบินลำนี้จอดโชว์อยู่ในพิพิธภัณฑ์ครับ เวลาคนเราถูกยิงเจาะสมอง ถ้าปืนที่ว่าเป็นปืนพกคาลิเบอร์ต่ำและไม่ได้ยิงจ่อหัว คุณมีโอกาส 20% ที่กระสุนจะชิ่งอยู่ภายในกะโหลกครับ แถมส่วนใหญ่มันจะไม่ได้ชิ่งเป็นมุมฉากอย่างที่เรานึกภาพกันด้วย เนื่องจากภายในกะโหลกของเราโค้งมน กระสุนที่เพิ่งเจาะกะโหลกส่วนหน้าจะอ่อนแรงลง พอผ่านเนื้อสมองมากระทบกับกะโหลกด้านหลัง มันก็เลยเจาะไม่เข้า แล้วถลายควงไปกับความโค้งมนของขอบกะโหลกแทน นิสัยชอบดูดนิ้วหรือกัดเล็บของเด็กมีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายครับ โดยเขาได้ทำการวิจัยในกลุ่มเด็กเล็กอายุตั้งแต่ 7 ถึง 11 ขวบ แล้วทำการตรวจภูมิคุ้มกันตอนอายุ 13 พบว่า 30% ของเด็กกลุ่มนั้นมีโอกาสแพ้ฝุ่น แพ้ขนหมาขนแมวน้อยกว่าเด็กที่ไม่ได้ดูดนิ้วหรือกัดเล็บครับ เช่นเดียวกันกับเด็กที่ที่บ้านเลี้ยงหมาแมว มีพี่น้องหลายคนหรือเติบโตในฟาร์ม ก็จะมีภูมิคุ้มกันสูงกว่าเด็กปกติเช่นกัน เพราะว่ามีโอกาสสัมผัสกับเชื้อโรคที่หลากหลายกว่านั่นเอง อย่างไรก็ดีการวิจัยนี้ไม่ได้สนับสนุนให้พวกท่านยื่นนิ้วตีนให้บุตรหลานท่านดูดแต่อย่างใด เขาแค่นำเสนอข้อดีที่อาจจะเกิดขึ้นได้เท่านั้น ช่วงก่อนปี 1960 ถ้าคุณเป็นหนุ่มผมยาวกำลังจะเดินเข้าดิสนีย์แลนด์ จะมีเจ้าหน้าที่ในชุด costume มาหยุดอยู่ตรงหน้า เพื่อบอกคุณถึงกฎที่ไม่ได้มีการเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างสุภาพว่า คุณแต่งกายไม่เหมาะสม เข้าไม่ได้ สืบเนื่องมาจากในยุคนั้นเป็นยุคฮิปปี้ครับ ซึ่งคนเหล่านี้มีไลฟ์สไตล์ไปในทางไม่ดี ยาบ้าง ความอิสระทางเพศบ้าง ซึ่งขัดกับภาพลักษณ์อันบริสุทธิ์สดใสที่ดิสนีย์ต้องการสื่อครับ ก่อนที่กฎข้อนี้จะถูกยกเลิกไปในปี 70